สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เป็กจาก Pexcil Art Studio ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกของต้นปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับผม เราไม่ได้เจอกันมาสักพักนะครับ คลิปล่าสุดน่าจะเป็นประมาณสักกลางเดือนธันวาของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ อ่ะ คลิปนี้นะครับก็ได้เลิกงามยามดีนะครับ เผอิญว่าผมเพิ่งไปถอยนะครับ iPad Pro ตัวนี้ อ่า ตัวใหม่นะครับผมเป็น Gen ห้า นะครับ เป็นตัวของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับมันเป็นตัวเก่าที่ผมใช้มาสมบุกสมบันมากเลยนะครับ เป็นตัว Gen สาม นะครับ ปี สองพันสิบแปด แต่ผมมาซื้อต้นปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ก็ใช้มาเรื่อยๆทำคลิปสอนนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็เลยถอยตัวนี้มานะครับ ที่เป็นชิป เอ็ม วัน นะครับผม ก็จอเท่าเดิมครับ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับผม อ่า แต่ว่าที่พิเศษสุดนะครับ เผอิญว่าผมได้รับฟิล์มนะครับ จาก Genius Gadget เจ้าเดิมนะครับผม เขาบอกว่าฟิล์มตัวนี้เป็น Paper Glass นะครับผม เป็นฟิล์มกระจกผิวกระดาษ กระจกกระดาษ กระจกมันก็ต้องใส แต่กระดาษจะเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ผมยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ เดี๋ยวเรานะครับผมแกะกล่องตัวใหม่นะครับ iPad Pro ตัวนี้นะ แล้วลองติดฟิล์ม Paper Glass ดูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะนะครับ ตัวฟิล์ม Paper Glass กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูแพคเกจจิ้งกันก่อนนะครับ เป็นแพคเกจจิ้งที่แข็งแรงนะครับผม มีความหนานะครับ ข้างนอกเป็นกระดาษแข็งนะฮะ แล้วก็ถูกซีลด้วยตรงนี้เป็นเหมือนสติกเกอร์แถมนะครับ ให้เราตัดตรงนี้นะครับ ตรงกลางเป็นโฟม เขามีรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ สแกน คิว อาร์ เอานะครับ เขาบอกว่าตัดขอบพอดีใส่ได้กับทุกเคส อ่า แข็งแรงป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ ทดสอบการกันกระแทก หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม กระจกแท้แข็งแรงตั้งแต่โมเลกุล ว้าว แล้วก็นี่เหมือนเดิมนะครับ ได้รับสิทธิ์คอร์สเรียนวาดรูปของข้าพเจ้าเองนะฮะ มีแถมฟรีด้วยนะครับ กรอบช่วยติดตั้งเป็นอย่างไรไม่แน่ใจนะครับผมอ่า ในส่วนของตรงนี้เขาบอกว่าคุมปากกาง่ายป้องกันรอยนิ้วมือ เออดีมาก ป้องกันการสะท้อน มาเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับผม ปื๊ด ตันตันแลนตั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 น อุ๊ย ผมตัดโดนอะไรหรือเปล่า โดนโฟม ฟืบ โอ้โห ข้างในก็มีขั้นตอนการติดตั้งอีกนะครับ ผมว่าดีจริงๆเลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตัวรีดนะครับ เราก็เป็นผ้าเช็ดจอกระดาษเช็ดจอ อันนี้คืออะไร ตัวช่วยการติดตั้งเหรอ ใส่กรอบช่วยติดตั้ง iPad และตรวจว่ามุมแนบกับหน้าจอ iPad แล้ว อ๋อ อันนี้ก็คือ ฟิล์ม ไหนดูซิ เป็นอย่างไร Genius Gadget นี่มีของเล่นมาให้เล่นตลอดนะฮะ ก็เป็นมีฟิล์มกระจกใช่ไหมจะมีความหนาอยู่นะครับ เขาก็จะมีขั้นตอนที่หนึ่งกรุณาลอกแผ่นฟิล์มแล้วก็ขั้นตอนที่สองใช่ไหม ฝั่งนี้แปะลงไปก่อนแล้วก็ลอกฝั่งนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราต้องอ่านนะครับ วิธีการติดตั้งว่ายากง่ายยังไงนะครับผมทำความสะอาดหน้าจอด้วยแอลกอฮอล์และเช็ดด้วยผ้าแห้งสะอาดอะไรอะไรประมาณนี้นะฮะ ใส่กรอบช่วยติดตั้งกับ iPad เล็งอ่ะ ลอกแผ่นสติกเกอร์เดินเบอร์หนึ่งออก เปิดด้านกาวซิลิโคน คว่ำหน้ากาวลงปึ๊บ จัดฟิล์มให้เข้ากับตำแหน่งที่เหมาะ โดยให้แต่ละด้านพอดีกับกรอบช่วยติดตั้งรีฟอร์กันอ๋อโอเค มันไอ้นี่เหรอ มันจะ มัน เดี๋ยวผมลองวางเทียบกันก่อนนะ อ่ะโอเค น้องลบไป ตอนนี้เหลือตัวฟิล์มนะครับ แล้วกรอบช่วยติดตั้ง เดี๋ยวผมจะเอา iPad ผมมาก่อน อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่ากรอบช่วยติดตั้ง เป็นอย่างนี้ สี่เหลี่ยมปึ๊บ อ๋อเขาจะมีแบบตำแหน่งไอ้นี่ด้วย แบบปุ่มกด ใช่ไหม เราก็วางไว้ ว้าว แล้วก็ มันจะพอดีเป๊ะเลย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง เพราะว่าตัวฟิล์มอะครับ เขาจะไม่ได้พอดีกับขอบมาก ทีนี้เราจะเล็งยากแล้ว เดี๋ยวชิดไปนู่นนี่นั่นไป แล้วเวลาใส่เคสมันจะลำบากใช่ไหม เขาดีไซน์เผื่อแบบเป็นเคสอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมีตัวช่วยเป็นกรอบมาให้เลย เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง น่าไปใช้กับฟิล์มรุ่นอื่นได้ไหม ช่วยเล็งหน่อย เฮ้ย ดีดีเก็บไว้ดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวมาเช็ดหน้าจอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตั้งเลย เดี๋ยวผมไปเช็ดหน้าจอก่อนนะครับ อ่า มาครับผม เช็ดเรียบร้อยนะครับ อาจจะไม่ได้กริปเหมือนกับที่ร้านเขาทำนะ เราใส่กรอบไปแล้วนะครับ เราก็จะแกะ ตัวที่หนึ่งก่อน ไอตัวที่บากตรงนี้นะครับ จะอยู่ด้านของตัวกล้องนะครับ เราก็แกะเลย มือเขาให้ แล้วก็คว่ำลง คว่ำลง เออ พอมันมีตัวช่วยติดแล้วเราก็ ทำงานง่ายขึ้นนะ โอเค ขั้นตอนต่อมาเรา จะ ลอก อ่า เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อน พอเล็งเสร็จแล้วนะ เราก็ลอกชั้นที่สอง ดูซิมีฝงมีฝุ่นอะไรไหม ทะดา โอ้ ฮะ เออ พอจับแล้วรู้สึก เห็นไหมครับ เป็นกระจกผิวกระดาษ เฮ้ย อ๋อ เจ๋งอะ มาเดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันนะ ฝั่งนี้นะครับ คือ iPad ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งติดฟิล์ม Paper Glass ไปนะครับ อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ ที่ติดฟิล์ม paperlike นะครับ ฟิล์มกระดาษธรรมดาไปนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อ่า ดูตรงนี้นะครับ เรื่องของความสะท้อนแสงนะ กับตัวนี้ อ่า ฟิล์มนะครับ จะมีความใสกว่า เนื้อฟิล์มจะมีความใสกว่านะครับผม ตัวนี้นะครับ จะมีความแบบสะท้อนแสงมากเลยนะครับผม แล้วก็มีความขุ่นกว่า แต่ตัวนี้นะครับ จะมีความแบบ เนื้อใสๆนะครับ เห็นไหมฮะ การกระจายของแสงนะครับ ไม่ได้กระจายเท่ากับตัว paperlike นะฮะ มาดูความคมชัดกันนะครับผม สองตัวนะครับ มีความคมชัดที่ ดูรายละเอียด มีความคมชัดอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับผม อ่า โอเคครับ อ่า นี่เปรียบเทียบนะครับ สองตัวนะฮะ แต่เดี๋ยวเราลองเทสวาดรูปนะครับ กับตัว Paper Glass ดูนะครับผม ไปกันครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับการที่ตั้งแต่การติดตั้งนะฮะแล้วก็ลอง test วาดดูนะครับของฟิล์มตัวนี้นะฮะฟิล์มกันรอยกระจกผิวกระดาษนะครับหรือ Paper Glass นะครับผมของ GeniusGadgets นะฮะสิ่งที่ผมชอบนะฮะสิ่งแรกเลยนะครับตั้งแต่การติดตั้งคือนี่เลย กรอบตัวนี้ มันทำให้ติดตั้งง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้อีกนะฮะแล้วก็พอลอง test ดูนะครับผมรู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์หลายอย่างนะครับหนึ่งเลยนะครับผิวสัมผัสในการวาดรูปนะครับค่อนข้างที่จะดีคล้าย paperlike นะฮะ แต่มันมีคุณสมบัติเพิ่มเติมก็คือว่าแน่นอนครับคุณสมบัติของฟิล์มกระจกคือ protect แน่นอนนะฮะนี่ นี่นะครับคือฟิล์มกระจกนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับคือความใสของเนื้อฟิล์ม ถ้าเป็น paperlike นะครับหรือฟิล์มด้านอื่นๆนะครับอาจจะมีความขุ่นๆบ้างนะครับแต่อันนี้เขามีความใสนะครับ สามข้อนี้หลักๆทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเลยนะสำหรับฟิล์มตัวนี้นะครับอ่าถ้าใครสนใจนะครับก็ลองไปติดต่อได้ที่เพจของ GeniusGadgets นะฮะหรือว่าใน Shopee ก็ได้นะครับเขาก็มีขายอยู่นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปก่อนนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย